เมื่อกี้ที่คุณอ่านนะคะอ่านอีกทีสิคะ
ตุ่นปากเป็ด
เออเขาทำไม
เขาเลี้ยงลูกด้วยนมแล้วก็ออกลูกเป็นไข่
ตัวอะไรนะคะ
ตัวตุ่นปากเป็ด
ตัวอะไรนะคะ
ตุ่นปากเป็ด
ทำดีๆ ตัวอะไร
ระเบิดซาลาแมนเดอร์สีแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดีๆตัวอะไร
ตุ่นปากเป็ด
พูดแล้วหิวเลยอ่ะอยากกินเป็ดเนื้อเปื่อยๆเลยอ่ะ
ทำไมอะ
ตุ่นปากเป็ดมันคือสัตว์อะไรอ่ะ
อืม เอ้าก็ตุ่นปากเป็ดอะ
ไม่ ตัวตุ่น
ที่มันออกลูกเป็นไข่อะ
ตัวตุ่นเหรอ
ตุ่นแต่ว่าเป็นปากเป็ด
เออรู้จักไหมตัวเนี้ย
ไม่รู้จัก
เออแล้วคุณอ่านมาจากกระดาษเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่านว่าอะไรนะคะ
ตุ่นปากเป็ด
ตุ่นปากเป็ดอันนี้คือเมนูอาหารใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เป็นชื่อสัตว์
สัตว์อ่ะเขาชื่อว่า ตัวตุ่นตุ่นปากเป็ด
ตุ่นตุ่น
พูดใหม่สิ
ตุ่น ตุ่นตุ่น เอ่ม
อ่ะสะกดอ่านใหม่สิสรุป
ตุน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 
สรุปใครผิดคะ
ตุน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 
ถ้าตุ่นปากเป็ดคือเมนูอาหารที่ อู้น่ากินมากแต่ถ้าตุ่นปากเป็ดคือสัตว์
อ้าวแล้วตูดปากเป็ดล่ะ
ก็อยู่นี่ไง